เจ้าสบายดีตอนสอบยังอยู่กับศีกับไปนอ้องที่อยู่อีกขึ้นหนึ่งแล้วก็รุลงไปวังเวียงตอนนี้ก็กำลังเกี่ยวจะออกไปทุกหน้ามีน้องชายเขาสิพาไปยิงทุกหน้าเขามีน้องผู้น,อน,นกก้องป,ป่าตะกี้ว่าจะไปสวนมาเกี่ยงเขาก็เลยที่เราจะไปมันไกลว่าษาพี่รถสองชั่วโมง สมุโมงป่าสองสามโมงแังหอดเมื่อจะไปหน้านี่ไปบางน้องป่าเขาจะโมโหเขาจะไปเหตุไดเขาจะซือ้อกา,ารการกินไปกินอยู่บนเราเวืา่าจอะไรปลาไปน้ำกันเนาะมาหอนเลยพี่น้องเลยก็เดี๋ยอยู่กลางนองกลางปลาได้คัากัดไปจะสอนบ้านสวนก็เดี๋ยอยู่นี่เลยน้องสาวของแถาวงเพชร มังเพ็ดอยู่ในเมือง้องสาวใหญ่ออกมาอยู่พี่บาดไปเบิงไปเบิงเงินส,น,นสวนบาดสวนไปเดีย๋ยวอันใ้เหือดกันเหีืองเป็ดเลี้ยงไก่เลี้ยงหมูได้วี่น้องปูน้องปลาของก็เป็ดไก่อุดมสมบูรณ์เลยพี่น้องเลยก็เจ้าอยู่แบบเบิงเนี่ยเบิงเนี่ยคือมันนองมันหน้าอยู่แต่ว่า แต่ผู้มากอยู่แบบนี้คือพ่อนี่พ่าเนี่ยมากหลายจุดนะไปเบิงบ่งไปเบิ่งกันน้องปลาเขาจะเลี้ยงไก่พันธุ์ไก่ไข่นะแต่ก็มีน้องปลาน้องปลาสามน้องหมักย่ใหญ่เหนยาวน้องปลากันขคากะลิกระเจ้าสัสน ญี่บ่นขอไกลข้าวาพี่น้องทำด้วยน้องน้องน้องสาพวกยายได้ต่อกันมาแต่พวกญีุนกับน,น้องหนึ่งนกับน,น้องหนึ่งเข้าจเจเห็ดทอใส่น้มมันกัไไลลงมาปั้นนิ่งปันป่นให้ขาวเจาเหลืองดูแต่สะออน์แลหอมผู้เลยก้อยากขาดกะลี เย็นกนได้อยู่จังสีนาแตเงียบสงัาอีกไปบงขอบไก่ไก่ก็จะเอาไข่อยางเอาไข่ต้นเดี้วต้นแคมโอ้ต้นแคมก็มจะไปเห็ดพ่อ,อยอันนี้ ข, ика, ข, ика, ข ика. ักขักขักสบายดีโอ้ขักเนาะอยู่แบบนี้เนาะอาหารป้าเหรอ ฮนะาั่นไก่ค<อ>ัก<อ>แล้วเนอยู่ดีเนอะโอ้ปากไายขยบข้ไปบงขอบใกล้เบ่ได้บ่ แต่ังคอไก่เล้บ่โอ้บกมวงเป็นหมากเป็นดอกมันคอไก่เขาจะโอ้ไก่บอกกัล่ว อโอ้บางคนไข่ไข่ป่ะนะโอ้เขาจะหล่นน้อไข่เขาจะเห็ดคากะลิขี่ลงไปกับป้ากินขี่มั้ยเห็ดชัยท้งน้องสาเลยพี่น,น้องโอ้ ตาสะออนเป็นตาสะออนอันนี้ก็ข้อไกไก่กันกนะ็จะมีสามข้อสาอ มันไข่เ,เก็บมือยังได้เท่ายพันๆหน่วยันวะอ่าตนว้งดกนิง

เจ้านาสัตว์จะไม่ให้เบียกดหรือเบียกก็เจียวหอโอ้โหน้อเฮีตเงี้ยกรนโอ้ไข่มันเก็บเหมือนอย่างไรเป็นผ่านๆน้อยคุดหรอไข่ไก่นี่กลัวเลยเนาะ้ายป่านนี้เนาะ โอ้จะอ่อนดิฮิคอกนี่กงคอกนี่คองแถวเป็นแยบคล้องแถวแล้วบางไข่ พ่อข <In> <laughs> ้าเจีวพ่อกระเจีไม่เพื่อนรักหมืนใหญ่นะตัวนั้นสามแถวตัวนี้ชองแถวตัวน ใครก็สิาล อันนี้ก็อาหารอาหารไก่เป็นไก่พันธุ์โมมี่มมีอาหารแบบนี้มันเกิดกิดจะวบไยไร้ที่บอกไก่ถ้าบอกมีก็มี่เขาบอกมีมาแต่หลา,ย,ายมีรสหวนมะเกี่ยอกันนะ เจ้าผู้ดมสมุนอะไรคนทั้งน,นั้นน้ำผู้นี่จะโกงเกลียนไปตัวนั้นกับเจ้าหนึ่งใช่พี่น้องพี่น้องกับเจา้าอะไรตัวนี้ขอกไก่ตัวนี้เห็นเป็นของนางสาวนางสาวแถวแถววงเพชรแล้วนี่ข้จะมีเหน็นหลุดยกขู่ น้องสาว์่เี้ยเนี่ยหัรถมีไหล่ินัวรถจกขั้นยังไงดูน้องก็จะพกนักตจิ้งเป็นร่โคเมตดั้งยาวลั้งกลวงตัวาวโคเมตดกวง เป็นนองเ้าเอาวงเก็ดคัคค่กค่่ะคก่ะ่ะค่าะ วาตัแล้วว่าได้หกชิบหกชิบกดกาเต๊บภาษาเซนเละามึงเต๊บหนึ่งสามชิปหน่วยเกือบสองพันหน่วยเนาะถาเกิ 2, นก็ยาวเลยเนาะหลอยแมตร ไม่เห็นยังสื่อสะอ่อนพยาภัยเจาะรุดมสมบูรณ์เล้คนทางเนี่ยพกเจามีเพื่อนมีสามล้งมังไงเพื่อนตัวเลยเพื่อนข็เจาะล้งมังไงลังไงขตอออกไปอยก่จนงบดดินมังกรหวงเก็ดนั่นเไอยู่เพ่อมีคอกหกมูสองคอกโอ้มูสตัวงมังไงเลย Nhìn nó mãi, nó là xám ra chùa ấy Nó mãi, nó mãi nó nhai nhai hẳn tí bọn nó mãi Măng lầm hơn một ngày rồi Ồ, oh. không sai nó mãi Nó nhai nhai hẳn เปนเสท้ายมุมสูงให้บึงคืนอนงินคสท่ายได้ป่คอสุด้ยบบคมีสัญญาณนะน้ำใหม่กจะปูมเกียงชวนมาเกียงกระมี่ของเผาาอวงเข็นี่มันอยู่ไกลเลยบริจาไปมาหนิมาตัวนี้สีรถสองสมก็คือ,อว่งชวนมาเกี่ยงแต่ยังเหตุไกลไปะนะ ดินดอนก็จเจ้าไว้พี่น้องก็จเจ้าพวกแถวดินยูหอมพู้เลยทีนี้มันก็จะบผ่เป็นน้องอย่างที่ก็าจะามาจกเนาจกน้องจกน้องเหรียนปลาเห็ดขอกไก่ขอกไก่คือตัวนั่นเหนี้ขอกไก่ไก่พันไข่เอาไก่เอาไข่นะสามขอก ขอบหนึ่งมมี่สองของหาแถวเก็บมือหนึางได้ไดคกชิบกเตแเต๊ต 1, หนึ่งสามชิบหน่วยของเราเก็ <c oughs> okay, แล้วก็2องพันสองพันกว่าหน่วยคนละตัวนี้กับน,น้องซาตวนีหนามหนามไล่ลงไปไล่ตัวนี้ช่วงาโมต่ำลงไปต่ำลงไปไล่ลงไปไล่ลงไปไม่เดี๋ยอดดมสมบูรณ์เลยดีเย ของลูน้องน้ากระใา้งามโอ้ยสิเหความฝันคนยาไฟยาเ็งซประมาณนั้นแหะที่น้องสมมติขอใจอะไรมาบ่นแค่น่อยสิทมีรายการยังอีกสีแยกเบสบ่ะฟองเฮบ่เห็นอีกคลิปหนึงต่างหากเนาะจะกันคลิปนเนาะบ๊ายบาย นุกข่ามันจะโตฟ้าบ่เป็นลายตัวนะสามลอยาสามลอยกว่าตัวนะี่ส่วนใหก็ตัวใหญ่ถิ่ตุ่มไข่ไมยมงมยมหนึ่งตัวใบใหญ่หันไข่เลย รักนะแล้วก็อย่าอยู่ไปจังสินะเป็นน้ำหอมคู่นุกท่าอยากกินไข่ั้ย